สวัสดีครับท่านสมาชิก We Love Pigeon วันนี้วันที่ 26 นะครับ 26 มิถุนา 2563 นี่กรง DK.BANG0BON ก็เตรียมรถใส่ลูกนกสายเหนือนะครับ ของนกคุณเสียนี่มีอยู่2ชั้นนะครับ แต่เสียเคียง สั่งลุย ให้ต่อขอต่ออีกชั้นหนึ่ง นะครับ เพราะว่าสายเหนือนี่นกจะมีถึง300ตัว ชั้นละ90กว่าตัวชั้นละเกือบ100อ่ะนะครับ เสียเคียง250 DK.BANG0BON 50นะครับ ก็คงจะไปเปิดทางให้เสียเคียง สั่งทำชั้นบน10,000พอดีนะครับสแตนเลสทั้งหมด คงสแตนเลสทั้งหมด เสียเคียงสั่งลุย ครับ ครับมีช่องปล่อยช่องอะไรเรียบร้อย ส่วนข้างล่างนี่ที่มีฝาปิดนี่ก็เพราะว่า เวลาเราเปิดนี่เราเปิดพับลงนะครับเปิดพับลง ถ้าไม่ทำดีนกมันจะขาติดที่ร่องแล้วก็ขาหัก นะต้องปิดนะครับ ข้างล่างต้องปิด ส่วนข้างบนนี่เปิดขึ้นตลอด ชั้นละ10,000 3ชั้นก็30,000นกคุณเสียทำไว้2ชั้นแรกมันประมาณ 19,000นะครับ 19,000นี่มันจะทำง่ายเพราะว่า มันเหมือนกับ แต่2ชั้นนี่มันโครงสร้างมันใช้ร่วมกัน ชั้นมันใช้รวมกันได้แต่ถ้าทำใหม่นี่มัน10,000เพราะว่าต้องทำใหม่เลยวางพื้นใหม่วาง เฟรมใหม่ ครับ เตรียมสายเหนือเต็มที่ เวลาซ้อมไกลๆสบายมาก เวลาเลิกซ้อมเลิกแข่งก็ถอดออกมาเก็บ ไว้ข้างล่างนะครับ ถอดแต่ละชั้นที่ถอดได้ครับแยกออกมาได้ โดยเฉพาะชั้นบนที่สามารถแยกชิ้นออกมานะครับ แยกชิ้นออกมาเพราะว่าเรามีน็อตยึดไว้6ตัว6มุม ส่วน2ชั้นล่างนี่แยกไม่ได้นะครับสร้างติดกัน เหนือนี้เสี่ยเค้งบอกเอาจริง ล้อเล่นมาหลายปีแล้ว นะครับ โอเคนะครับ